สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก้ามีวิธีการทำลูกชุบมันม่วงมาแชร์ ก่อนไปดูวิธีการทำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สูตรขนมก้านจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ต้องบอกว่าลูกชุบน้องมันคุดนะคะ ที่ทำจากมันม่วงเนี่ย มีรสชาติที่อร่อยหอมกลิ่นอบควันเทียน ทำออกมาแล้วนะคะ มีสีสันสวยน่ารักน่ากินมากด้วย ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตั้งน้ำรังถึงให้เดือดนะคะ จากนั้นนึ่งมันม่วงจนสุกดี พอมันม่วงสุกดีแล้วนะคะ ก็นำมันม่วงที่ได้เนี่ยไปบดต่อพอบดมันม่วงละเอียดดีแล้วใส่หัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นกวนด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อน กวนจนแห้งดีไม่ติดกระทะก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอมันม่วงเย็นดีแล้วนะคะ จึงนำมาอบควันเทียน การจะใช้เวลาในการอบควันเทียนนะคะอย่างน้อย สาม ชั่วโมง นำถั่วเขียวกวนนะคะ มาผสมกับสีเขียวค่ะ สูตรและวิธีการทำนะคะ ถั่วเขียวกวนก้านจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ นวดถั่วเขียวให้เนื้อเนียนดีเลยค่ะ ผสมสีเขียวลงไปค่ะ นวดต่อจนสีเนียนเสมอกัน หยิบถั่วเขียวนะคะ มาปั้นเป็นรูปทรงกลมเล็กๆค่ะ นำมันม่วงนะคะมานวดจนเนื้อเนียนดีเช่นกัน การที่เรานวดมันม่วงนะคะ หรือว่าถั่วเขียวกวนเนี่ย จะช่วยให้ขนมมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวขึ้น จากนั้นใช้ช้อนตวงขนาด หนึ่ง ช้อนชาในการตวงมันม่วงนะคะ เพื่อให้ขนมเนี่ยมีขนาดที่ใกล้เคียงกันทุกชิ้น ปั้นมันม่วงให้เป็นรูปทรงกลม นำถั่วกวนนะคะที่ปั้นเอาไว้เนี่ยมาสี่ชิ้น บีบให้เขาติดกันค่ะ เสร็จแล้วนำไปวางบนมันม่วงที่เราปั้นเอาไว้ กดเล็กน้อยนะคะ ให้เขาเนื้อติดกัน พร้อมปรับแต่งรูปทรงให้สวยงาม อ่ะก็ได้แล้วนะคะ น้องมังคุด ผสมผงวุ้นกับน้ำเปล่า คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีนะคะ แช่ผงวุ้นเอาไว้นาน สิบห้า นาที ครบ สิบห้า นาทีนะคะ ยกขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางในการเคี่ยววุ้น พอวุ้นละลายดีแล้วนะคะ หรือว่าเดือดปุดๆก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย เคี่ยววุ้นจนเดือดจัดนะคะ เพราะว่าเราต้องการวุ้นที่มีลักษณะที่แข็งหน่อยค่ะ จากนั้นนำน้องมังคุดที่ปั้นได้นะคะ มาเสียบไม้จิ้มฟัน แล้วนำไปชุบกับวุ้นนะคะ สามรอบ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก้างจะชุบหมด ห้ารอบนะคะ เพราะว่าก้างชอบลูกชุบที่มีวุ้นหนาๆค่ะ พอวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ลูกชุบมันม่วง